สบายดี
สวัสดีค่ะ
ครับหลังจากที่เราถ่ายรูปกับชนเผ่า ต่างๆกินเหล้าถึงเต็มอิ่มแล้วเราก็สิขึ้นรถไป ที่น้ำตกสองตาด
ค่ะ
คือตาด
ตาดแรกคือ
ตาดฟาน
ค่ะ
ตาดที่สองก็คือ ตาดเยืองเนาะ
ค่ะ ภาพนี้กับคุณลุงกับคุณลุงนิเวศนะคะก่อนขึ้นรถ
ครับกำลังสิขึ้นรถแป๊บเดียวนะครับนั่งรถแป๊บเดียว มันบ่อยู่ไกลไปถึงแล้วในสุดเขาก็มาถึงเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ตาดแรกก็คือตาด ตาดฟาน
ตาดฟาน
ครับ ซึ่งเมื่อเขาเปรียบเทียบกับที่เขาไปปีห้าแปดกับเขาไปปีหกหนึ่งหกสอง ก็มีความเปลี่ยนแปลงหลายครับมีการพัฒนาขึ้นมา
ต่างกัน จ้ะแตกต่างกัน ค่ะ
อันนี้ยังความ ความดิบๆนี่ยังยังอยู่นะครับสมัยที่เขาไป
ค่ะ
ด้านขวามือนี่เป็นไฮกาแฟ
ให้กาแฟ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อั่นใหญ่หมดแล้วแม่นบ่คะอันนี้เขากำลังปลูกเนาะค่ะเนาะ
แม่น อันนี้ก็ถ่ายเอาหลังคาซึ่งหลังคานี่
เฮ็ดด้วยใบกาแฟ
เอ่อมุงด้วยใบกาแฟเอามาสานกันคือเป็นฝาแคบตอง
จ้ะ ค่ะ
ครับ เห็นภูมิปัญญาก็เลย เก็บมาไว้นะครับ
ค่ะ
ประตูทางเขาก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับอันนี้เป็นประตูหญ้าคล้ายๆกับประตู
ของชนเผ่า
เขา ชนเผ่านะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ่ายรูปกับ เพื่อนเตะ
เป็นตี
เพื่อนฮักเพื่อนแพง
อันนี้ก็เสี้ยวหนึ่งของน้ำตกนะครับ
ไปกันสองคู่ ค่ะ
มาถึงแล้วตาดทบทวนนี่ก็ได้ว่าตาดฟานนี่มีน้ำตก
ลำห้วยสองสาย
สองสายเนาะ
ค่ะ คือลำห้วย ผักกูดกับลำห้วยจำปีค่ะ
ลำห้วยจำปี
ไหล ไหลลงมาเป็นน้ำตกแฝด
อ่าตามที่เราเบิ่งเราเบิ่งหน้าแล้งนี่จะเห็นได้ชัดเจนว่า น้ำของสองสายนี่จะไหลแห้งบ่เท่ากัน
แม่นค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าไปหน้าฝนก็ก็แทบแยกบ่ออก ว่าหึมๆนี่ก็บ่ได้อยู่ <laughs> ตาดฟานดอกหึมๆอยู่แถวนี้ละนะครับ
ค่ะฟ้าฮึมๆ
อันนี้ถ้าให้เห็นนะครับว่า ศิลปะหรือภูมิปัญญานี่ ในเชิงของโครงสร้างสถาปัตยวิศวกรรมจากใบกาแฟนี่น่าทึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับน่าทึ่ง
อันนี้เป็น บ่หั้นเป็น ผลกาแฟแม่นบ่คะ
ผลกาแฟ อันนี้ดอกกาแฟ
นี่ดอก ค่ะ
ใบกาแฟ ใบที่เขาไม่เห็นนั่นคือใบที่มันหล่นแล้วนะครับ
ค่ะ โอ้ เขามีความแข็งแรงเนาะ
ครับ ด้านข้างก่อนที่เฮาสิ เข้าหรือสิออกนี่ มันก็จะมีสินค้า
เออมีของฝาก สินค้าของฝาก
ของฝากขาย อ้อยอนโตนเอ็นเตนอยู่นั่นก็คือนั่นล่ะเออคือ
เนื้อฟาน
จะแล้วเพิ่นว่าสมฟ้านเนาะสมฟ้านกับสิ้นแห้งฟ้าน
จ้ะ ส้มฟาน ซี้นฟาง จ้ะ
ก็ว่าตามเพิ่นนั่นละนะครับ
จักแม่นบ่แม่นแม่นบ่คะ
อ่าก็สิแม่นอยู่ติมันแซ่บอยู่ <laughs> แสดงว่าได้ชิมเนาะ ครับนี่ก็แม่นบรรยากาศที่ตาดฟานครับ
ค่ะ
มีคุณนายจิรพร
คุณพี่จิรพร
จานุชน้อย อ่าคุณนายเต้ครับ
อาจารย์เต้
ถ้ากันไปเบิ่งกาแฟมั่งนี่เขามาในส่วนที่เป็นสวนกาแฟ
ช่วง ช่วงที่เราไปนี่ อ่า เรากับเต้ยังบ่เกษียณ แต่ว่า
แม่น
พี่เกษียณไปคะ
ห้าแปดเกษียณแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
เกษียณแล้วครับ ก็ขายของที่ระลึกระทึกทั้งหลายนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นบักน้ำเต้าแม่นบ่คะ
มีให้เลือกซื้อน้ำเต้าอันนั่นก็คือเห็นแล้วคือน้ำลายกลับเลยนะครับ
<laughs>
อ่ามันงาม เนื้อฟาน เสร็จแล้วก็ขึ้นรถเพื่อมุ่งหน้าไปที่
น้ำตกตาดตาดเยือง
ตาดเยือง ครับแป๊บเดียวเพราะว่าไม่ได้ถ่ายรูป <laughs> เขามาถึงแล้วนะครับบรรยากาศก็ เหมือนกันแน่ต่างกันแน่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ก็เงียบค่ะเงียบ มันค่ำ ค่ำแล้วจ้ะ
อ่า
มาพ้อเด็กน้อย
ครับตา มีปัญหา
เออ
<laughs> ถ้าเบิ่งแล้วเนาะ
ทรงสิย้านไทแขก <chuckles>
อ่าส่งที่อย่างไทยแขก มาถึงตาดวันนี้
เงียบค่ะ
อ่าเนี่ยเพราะมันค่ำเนาะ
ค่ะ มันเป็นยามค่ำ
เราก็ถ่ายรูปที่ระลึกแต่ว่า
กรุ๊ปของเราล่ะ
มันมี สามคนหนึ่งเด้ที่บ่ย้านความค่ำ
คืออาจารย์สุมินทร์ อาจารย์นุช แล้วก็อาจารย์เต้ค่ะ
<laughs> ทันเท คือ
นู่นเราลงไต่ลงไปพู้น
เอ่ออยากไปเบิ่งใกล้ๆที่น้ำตกมันไหลตกลงตกลงในห้วยนะ
ค่ะ แต่มันต้องลงบันไดตั้งหลายขั้น
ก็พากันลงไป ลงบันไดลงบันไดบ่มีผู้ใดย้านดอกโดยธรรมชาติมันคือไปไปได้ลืมคิดพ้อการขึ้น <laughs> หมู่เพิ่นบ่ลงไปเจ้าของสามคนนี่ลงไปนะครับนี่ครับคันบ่ลงไปนี่บ่ได้ภาพพวกนี้มาแม่นบ่เออ
ตอนขึ้น แม่นค่ะ อันนี้คือลงไปอยู่ใกล้น้ำตก
แม่นมันมันก็คุ้มค่าเดะนะ
ใกล้ๆเลยค่ะจะได้ฝอยละอองเนาะค่ะเนาะ
คุ้มค่านะแม้แต่ว่ามีความเมื่อยล้าปวดแข้งปวดขาจักหน่อยมันก็ได้อารมณ์ของน้ำตกมานะครับเข้าไปรอบหลังนี่สองเทื่อก็บ่ได้ลงเดะ
แม่นบ่ค่ะ เอ่อ คิดถึงตอนลงครั้งแรกแล้วก็มีจ้ะ <laughs> เราก็มี อันนี้เรามีความมุมานะในการลงไป เพราะมันเป็นการไปครั้งแรกค่ะ บัดพอเราได้ไปสัมผัสแล้วว่า โอ้ มันตอนลงมันนั่นอยู่
ครับ
แต่ว่าตอนขึ้นนี่มัน
สังเกตเบิ่งแล้วอาจารย์เต้เปียกเด้เปียกไอไอน้ำ
ค่ะ ไอฝน ไอน้ำตกเนาะค่ะเนาะ
ไอน้ำตกนะ
อยู่ไกลเติบเดะค่ะ
อันนี้เราลงไปใช่ไหม
แต่ว่าใกล้กว่านั้นอีกก็คือต้อง ต้องย่างไปตรงบันไดน่ะเห็นบ่ค่ะ
เออต้องมาแม่นแม่น
แต่ว่าเราไปได้แค่นี้เพราะว่า
มันมีจุดเลยไปอีกอ่า
ค่ะ เรา เราย้านคณะรอ
ครับ
รอเราค่ะ
ซึ่งความจริงเพิ่นรอบ่
รออยู่เต็มรถบัสค่ะ
<laughs>
ยังแต่เพิ่นสิออกรถหนีจาก <chuckles> เพราะว่า
แม่น
เพราะว่ากว่าเราสิโหนบันไดคืนขึ้นไปได้จ้ะ <chuckles> โอ้
เฮ็ดหน้าบ่ถูกเฮ็ดหน้าบ่ถูกครับ
ก็ขอบ
อ่าในที่สุดเนาะจะจั่งใดก็ช่างเราก็
มาถึงตลาด
มาถึงตลาดมาชมตลาดตลาดนั้นเอิ้นชื่อว่า
ค่ะ โอ้ตลาดปลาใหญ่
ตลาดหยัง
ดาวเรืองค่ะตลาดดาวเรือง
อ่าตลาดดาวเรืองของเจ้าของเดียวกันกับกาแฟดาวนั่นละนะครับ
ค่ะพู้นน่ะ สะออนปลาโตส่ำ อั่น คนพู้นแหมค่ะ ส่ำเด็กน้อยเลย
แม่นแม่นปลาใหญ่
ว้าย ปลาโตส่ำเด็กน้อยเลยค่ะ
ครับไปนั่งถ่ายเอาคักๆนั่นแหละ
ค่ะ
อ่อนซ้อนหลาย
ออนซอน
นอกจากตลาดดาวเรืองจะมีปลาแล้วตลาดดาวเรืองก็ยังมี
ของที่ระลึก
ของใช้เสื้อผ้าทุกอย่างมีเบิดตลาดดาวเรืองนะครับ
ของใช้จ้ะ ค่ะ อันนี้เป็นช่วงอาหารแลงแล้วค่ะ
อ่าได้ของใช้แล้วแต่ว่าปลาบ่ได้ซื้อดอกเราก็เลยมากินข้าวแลงอยู่ลักษณะเป็นเรือนแพนะครับ
ค่ะ
อ่าริมน้ำโขงครับก็มีการฮ้องเพลงมีการจับสลากเอาทองนะครับ
ค่ะ
มีรางวัลเป็นทอง
ผู้ใดได้ทองบุเนาะค่ะ
ก็
ทองจากท่านวิเศษ <chuckles>
จำบ่ได้นะครับ
จำบ่ได้ค่ะ อันนี้ตื่นเช้าแล้วเดะนี่ค่ะ
แม่นเราไปนอนที่โรงแรมหยังเอาจำได้บ่
เอ่อ เจริญ มีคำว่าเจริญบ่ค่ะ
สำเจริญ
ติค่ะ
ครับสำเจริญนะครับ
อืมค่ะๆค่ะบ่มีลิฟต์
นี่นี่อ่านป้ายเบิ่งข้างบนครับ อ๋อมีลิฟต์สามสี่ชั้นอ่า
<laughs> ลากกระเป๋าขึ้นไปจ้ะ
อ่าว่าสิไปอาบน้ำตอนมาถึงใหม่ๆเนาะปรากฏว่าน้ำบ่ไหลอ่าก็เลยก็บ่เป็นหยังแต่กลางคืนก็โอเคใช้ได้นอนหลับฝันดี
ค่ะ น้ำบ่ไหล จ้ะ
จนได้เดินทาง ต่อไปที่
ตื่นเช้าไป
น้ำตกอีกสองตาด
ตองตาด น้ำตกตาดหลีผี
ตาดหลีผีกับตาดค้อนพระเพ่งนะครับ
กับ ตาดคอนพะเพ็ง ค่ะ
ซึ่งก็ต้องผ่านเมืองนี่แหละเฮามาจุดเอ่อเฮามาจอดเพิ่นมาพาจอดรถ ผักมาได้มากินเนื้อฟานอยู่นี่แหละ
ค่ะ
คือเมืองปทุมพรนะครับ
ปิ้งร้อนๆ
กินโอ้มันประทับใจอีหลีนะครับ
เนื้อฟานกรอบกรอบ
หลังจากนั้นก็เดินทางต่อ
เนาะ ส่งเสริม ส่งเสริมการฆ่า
เอาเอาฟานเลี้ยงฟานเลี้ยง
สัตว์ โอ้ จ้ะๆ
อ่าฟานเพิ่นเลี้ยงบ่ฟานมาจากป่าเด้
ๆ
ครับ นี่ก็ภาพระหว่างทางที่สิไปน้ำตกตาดหลีผี
ค่ะ
โอ้อ่อนซ่อนทงไห้ทงหน้าฝนตกเต็มทงเต็มทา
ฝนตกคือจั่งสิค่ะ คือจั่งสิกำลังสิเฮ็ดนานี่เนาะค่ะเนาะ
อ่าเดือนอันนี้เดือนเดือนเมษาคือกันนะ
เดือนเมษา
ที่เฮาไป แล้วก็ ขอจบด้วยคลิปอ่า
การล่องเรือ
การล่องเรือที่สิไป
ค่ะในมหานาทีสีทันดร
เพื่อมุ่งหน้าไปที่ดอนเดช
อ้อ ค่ะ ๆ ๆ
ดอนเดชนะก็จะมีหยังตื่นตาตื่นใจระทึก อยู่กับดอนดอนเดชอยู่
ดอนเดชนี่คือน้ำตกหลี หลีผีบ่ค่ะค่ะ
หลีผี นะครับ
ฟังแต่ชื่อก็เป็นตาย้าน
อ่าโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
จ้ะ
สวัสดีสกอนเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าที่หลีผีครับ ตาดคอนพระเพ่งเนาะ
ค่ะ
สบายดี
สวัสดีค่ะ